Hello นี่เราอยู่บนรถอยู่กับ
เมโกะ
แนน
บอส
จ๋า
เฮ้
แล้วก็มีอาจารย์อีก3คน
คืออาจารย์ประเสริฐศรีพนม และอาจารย์พรทิพย์ช่างคืนเหมาะ
และอาจารย์เอ
นี่เมื่อกี้พวกเราไปโรงเรียนอะไรมา
อุดมศึกษา
มีรุ่นน้องติดให้เต็ม
ดูดิเต็มเลยข้างหลังก็มี
ไทยมีคนตามมาแบบ
ไม่อยาก
จะขึ้นรถแล้วอะ
เด็กหล่อๆมาติดให้
คือจะขึ้นรถแล้วเขาก็ตามมาติดที่หลัง
ไม่ได้อยากได้ปฏิเสธเขาไปแล้วเขา
ข้างหลังก็มีติดอยู่ข้างหลังก็มี
นี่สติ๊กเกอร์แบบเนี้ยก็เห็นไหม
โอ้แผ่นละตั้ง2 บาทเนี่ยน้องเขาเอามาแปะกันพวกเราก็แบบอย่าแปะเลยอย่าแปะเลย
ใช่แล้วเขาก็แถมมาด้วยบอกว่าไปติดเองที่บ้าน
ใช่เนี่ย
แปะน้องแล้วแต่ว่า
แผ่นละเท่าไหร่แผ่นละ5 บาท
แผ่นละ2 บาทเองอัน
นี้ก็2 บาท
แต่ไม่ได้ซื้อนะแต่น้องเขาบอก
ไม่ได้ติดนะ
คือความจริงเราก็ฮอตกันมากเลย
เราไม่ได้
มาก
ติดเอง
อันนี้เป็นวิดีโอลับ
วิดีโอลับอย่าบอกใคร
โอ้ยโอ้สั่น
พอเรา
โพสลง